สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการเป็นพ่อเป็นแม่มาแล้วค่ะ
ครับผมเมื่อตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่น้องกันลูกชายของแม่ก้อยแล้วก็พ่อออฟนั้นนะครับ มีปัญหาพังผืดใต้ลิ้นแล้วก็ได้ผ่าตัดออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้องกันนั้นนะครับ ก็ดูดนมได้ดีไม่มีปัญหาสบายมากเลยครับ
ค่ะ แต่ว่าท่าของการให้นมนั้นก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ
ครับ
มีทั้งท่านั่งท่านอนนะคะ หรือว่าลักษณะการให้นมลูกนะคะ มีทั้งด้านหน้าด้านข้างค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกนั้นได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่และที่สำคัญที่สุดนะคะ เพื่อให้คุณแม่นั้นไม่เจ็บในช่วงที่ให้นมค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ลองนะคะ ลองจับลูกให้เข้าด้วยตัวเอง เราทำเหมือนท่าตุ๊กตาล้มลุกอะนะคุณแม่มือนี้นะคะ จับก้นน้อง แล้วมือนี้ประคองคอ แล้วก็ ให้อยู่ตรงกลาง แล้วเปลี่ยนมือนี้ จับที่อก 3 นิ้วอยู่ใต้อก 2 นิ้วชูขึ้น แล้วมือนี้ เอาตัวตรงก่อน ประคองคอให้ได้ ประคองคอให้ได้แล้วจับยืดนะ แล้วก็ล้มตุ๊กตาล้มลุกปกตินั่งเนี่ยเขาจะลืมตานะ ทีแล้วก็โยกเขาสัก2 ทีพอเบาๆ แม่ต้องประคองให้แน่น ใจเย็นๆนะไม่ต้องกลัว น้องกันลูกแม่เรียกค่ะ
น้องการ น้องการ
เพียงแค่นี้พอใจเหรอลูก ค่ะ อีกที แม่สังเกตโทนนะ แม่ลองจับดูถ้ามือเขายังสู้เนี่ยเขาไม่ได้หลับจริง ถ้าเขาหลับจริงมือเขาต้องห้อยต่องแต่งแล้วเนาะ
น้องการ
แล้วจับนอนไปแล้วก็ลองเข้าเต้าดูนะคะ เพราะลูกเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่อาหารกายนะเขาต้องการอาหารใจพอแม่กอดเนี่ยเขามีความสุขมากเลยเขาพร้อมจะหลับท่าที่ถูกต้องนะคุณแม่นั่งสบายผ่อนคลายอย่างเงี้ยนะคะ
ใส่นมเนาะ
แล้วก็ลูกต้องตะแคงเข้าหาแม่แม่จับลูกตะแคงนี้มาอย่างนี้ ที่ต้องใช้ท่านี้เพราะจะช่วยให้ลูกอมลึกนะ แล้วปากลูกตะแคงลงใช่ไหมเราก็เลยจับเต้านมเป็นตัวยูหงายอย่างนี้ แม่จับยูหงายพี่จับยูคว่ำเห็นไหมคะแล้วก็แตะปากอ้าปากปุ๊บเราสวมให้ลึกที่สุดแล้วนิ่ง มือต้องนิ่งนะไม่ขยับเลย ทีนี้คุณพ่อสังเกตนะการเข้าหาเต้าเนี่ยคางต้องแนบหน้าต้องแหงน ริมฝีปากไม่บานเราปิ้นให้บานถ้าริมฝีปากบานเนี่ยลิ้นเขาจะได้ออกได้มากนะ เราไม่กดหัวลูกกินนมเด็ดขาดนะเพราะเขาจะต่อสู้แล้วก็จะดิ้นหนีจากเต้าเราประคองแค่ต้นคอเต้าจะต้องนิ่มลงเวลาแตะแตะอย่างนี้รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง ต้อง บีบอย่างนี้ นะพอเสร็จแล้วแม่พิงหลังให้สบายแล้วผ่อนไหล่ตัวเองนะอย่าเกร็งเพราะอาการเกร็งทั้งหมดจะทำให้ฮอร์โมนบีบน้ำนมไม่ทำงาน ลูกดูดไปก็ไม่ได้น้ำนมที่อยากให้เห็นอะไรอย่างหนึ่ง เราไม่ห่อตัวลูกกินนมเราไม่ใส่ถุงมือถุงเท้าเพราะเราจะรู้จักลูก ถ้าเขาพอใจมือเขานิ่ง เท้าเขานิ่งเนี่ยเท้าบานสวยใช่ นะมีความสุข อยู่บ้านแม่ใช้หมอน2ใบไหมคะ
ใช้ใบเดียว
โอ้แล้วเราลองเปรียบเทียบนะถ้าใช้2ใบเนี่ยแม่จะเห็นลูกชัดแล้วไม่เคล็ดคอนะคอไม่เคล็ดนะคุณแม่หลังพิงค่ะ สมมติว่าพี่จะขอทำตั้งแต่ลูกยังนอนอยู่อย่างเงี้ยนะแล้ววิธีเอาขึ้นทำยังไงเอาขึ้นแขนให้ลูกกินนมเราสามารถทำโดยไม่ต้องมีใครช่วย
อย่างนี้เขาขึ้นไม่ได้
นี่ไงนะสิ่งที่พี่อยากเห็นนะเขาขึ้นไม่ได้ หลักการลูกแม่ต้องตะแคงเข้าหากันถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จับก้นลูกให้ตะแคงก่อน ตะแคงเข้าหาคุณแม่ นะคะตะแคง ค่ะตะแคงพวกแล้วแม่ก็เลื่อนมาที่คอ จุดอ่อนลูกอยู่ที่คอนะลูก3 เดือนคอยังไม่แข็งคุณแม่ค่อยๆเลื่อนไปจับที่คอค่ะ ช้อนคอยกขึ้นนิดเดียวแล้วแขนเข้ามารอง นี่คือการกอดลูกโอเคไหมอย่างนี้ นะทีนี้คุณแม่แขนตรงเป๊ะเลยเราก็ขยับเขานิดนึงอยู่ในท่ากอดแล้วได้ไหม ทีนี้ท่านอนปากลูกลงอย่างนี้ แม่ก็ต้องจับต้นนมแนวนี้คือตัว C อย่างนี้พอลูกอ้าปุ๊บแม่ต้องช่วยลูกโดยการยกมือนี้ขึ้นแล้วกอดเลยอย่างนี้ นะง่ายไหม กอดนิดเดียวเล็กหน่อยพอเขาเก่งนะคะเขาชะเง้อกินได้เลย นะตอนนี้ช่วยนิดนึง พี่จะคุย3เรื่องที่ควรจะทำนะ1กินนมแม่อย่างเดียวแล้วก็ดูดบ่อยทุก 2-3 ชั่วโมงเพราะกระเพาะลูกจุนิดเดียวเอง วันแรกเกิดเขาจุ4ช้อนชาเองแล้วค่อยๆขยาย
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นลูกเลยต้องกินบ่อย ธรรมชาติให้นมเต็มเต้า3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นนมแม่โอกาสคัดหรือจะอักเสบจะยากถ้าเราเลี้ยงลูกให้นมแม่อย่างเดียว สุดท้ายเราไม่ได้ให้น้ำ อันนี้คุณแม่มีความรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าทำไมลูกไม่ต้องกินน้ำนมแม่มีน้ำเกือบ 90% เนี่ย
ถ้ากินน้ำด้วยมันก็กินให้น้อยทำให้กินนมน้อยลง
ใช่ค่ะคุณพ่อเข้าใจถูกถ้ากินน้ำด้วยเนี่ยกระเพาะมันจะจุไปด้วยน้ำในน้ำไม่มีอาหารไม่มีพลังงาน นะก็จะจุนมแม่ได้น้อยลงนะ และอย่างที่คนก็ไม่ค่อยพูดถึงคือ น้ำนมแม่มีสารเคลือบปากไม่ให้เกิดเชื้อรา เราไม่ห่อตัวนะจำไว้เพราะเราอยากให้เกิดสัมผัสกันเยอะๆเพราะว่าการสัมผัสด้วยผิวหนังโดยสายตาโดยเสียงทุกอย่างจะกระตุ้นให้ เป็นไงคุณพ่อสมองลูกขยายนะตัวขยายคือเส้นใหญ่ประสาท อีกอย่างหนึ่งคือพอลูกหลับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะพยายามเขี่ยทันทีเลยใช่ไหม แต่หารู้ไหมว่าหนูเหนื่อยหนูขอพักหน่อยนะ ให้เขาพักนะคะ เราจะไม่ให้ลูกอมหัวนมคาไว้เพราะ
จะติด
ติดแม่อันที่สองน้ำนมไหลเข้าหูเกิดหูน้ำหนวก เราก็แต่เขาอยากให้แม่กอดหลังอิ่มนะไม่ใช่เอาไปวางเขาก็จะร้องกวนเป็นอย่างนี้ไปตลอดมันจะเป็น วงจร เพราะฉะนั้นพอเขาอิ่มปุ๊บคุณแม่ดันก้นให้สูงนิดนึงนะคะดันขึ้นไปเลย อย่างนี้โอเค นะคะแล้วเขาก็ขอให้แม่กอดหนูสัก อีกสักหน่อยนึงนะแล้วเขาก็จะหลับอย่างมีความสุขหลังจากคุณแม่ก็ช้อนคอเอาลงแบบเมื่อกี้นี้แล้วเอาหมอนประกบหน้าหลังแล้วคุณแม่ก็เดิน ไปทำกิจกรรมประจำวันแล้วลูกหลับได้นานแล้วเราก็จะเลี้ยงลูกง่ายๆไงลูกจะไม่ติดเปลไม่ติดคนอุ้ม เพราะเด็กกินนมแม่ต้องสงบได้นี่คือความดีของ การให้ลูกดูดจากเต้าอะนะเขาไม่ได้แค่อาหารที่มีประโยชน์จากน้ำนมนะแต่เขาได้ตัวแม่ด้วย ทุกอย่างสมบูรณ์นะต้องใช้คำว่าคุณแม่มีเต้านมลานนมหัวนมที่สมบูรณ์ คนนี้ฝึกไม่ยากเลยนิดเดียวเองก็ perfect เรียกว่าหนึ่งคุณแม่เจ็บน้อยลงถูกไหมคะแล้วคุณแม่ให้ท่านถนัดแล้วลูกก็ดูดได้ ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะเพียงแต่ว่าเต้านมมันไม่ยอมนิ่มลงเท่านั้นถ้าดูดดีนะคะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเต้านมคุณแม่ต้องนิ่มแล้วพอดูดบ่อยเพราะน้องไม่อิ่มนะคะแล้วก็เหมือนกับคนที่กินได้ทีละน้อยอ่ะ
อืม
ก็เลยต้องทำให้กินบ่อยแล้วกินนานบางทีค่ะ
อืมคุณแม่จะดูได้ยังไงคะว่าอิ่มไม่อิ่มยังไงอะคะ
อ๋อมีหลักการดูนะคะก็คือถ้าดูจากตัวลูกเนี่ยน้องจะนอนได้ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไป
หมายถึงการดูดต่อครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องต้องหลับนะแล้วก็ปล่อยหัวนมเองมีความสุขหลับได้ 2-3 ชั่วโมง
อืม
นะคะแล้วก็น้ำหนักคุณแม่อยู่บ้านคงไม่รู้แต่ถ้าในโรงพยาบาลเราจะรู้ว่าควรจะขึ้นมาละ
อืม
20-30 กรัม
อืม
ต่อวัน
อืม
อุจจาระนะคะในช่วงนี้เลย4 วันไปแล้วน้องควรจะถ่ายอุจจาระ 3-5 ครั้ง ปัสสาวะไม่ต่ำกว่า 6-8 ครั้งนะคะตัวนี้เป็นตัวชี้บอกนะคะเป็นตัวบอกว่าลูกได้นมพอ
อ๋อค่ะ
ก็จะทำให้เวลาอุ้มไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่แล้วก็เวลาน้องดูดก็จะไม่ค่อยเจ็บจากที่เจ็บหัวนมก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วน้องก็จะดูดดีขึ้น ก็รู้สึกดีใจโล่งที่ว่ามีน้ำนมให้ลูกกิน <laughs> จากก่อนที่แบบช่วงยังไม่คลอดก็จะกังวลว่าตัวเองจะมีน้ำนมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคลอดมาแล้วจะไม่มีน้ำนมให้เขากิน แค่มองหน้าก็ยิ้มได้
ต้องขอย้ำถึงความสำคัญของนมแม่เลยนะคะ ว่านมแม่นั้นนะคะมีความสำคัญที่สุดสำหรับทารกค่ะ นอกจากไม่ต้องซื้อหาให้เสียสตุ้งสตางค์แล้วนะคะ นมแม่นั้นนะคะยังมีประโยชน์สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กทารกด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณพยาบาลเน้นย้ำเลยนะคะว่าการให้นมลูกเองนั้นนะคะ ก็จะทำให้แม่และลูกเนี่ยเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ แล้วก็จะทำให้ลูกนั้นนะคะ เกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยค่ะ แล้วก็จะดีต่อพัฒนาการต่างๆของลูกอีกด้วยค่ะ
แม่อุสาค่ะ น้องวีค่ะ ตอนนี้อายุเกือบ2 เดือนแล้วค่ะ
คุณแม่ซันมาค่ะ มีน้องชื่อซัมมี่อายุ2 เดือนแล้วค่ะ
ซัมมี่
คือตอนนี้คือนมคุณแม่ไม่ค่อยออกแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปทำงานด้วย ก็เลยจะให้น้องเนี่ยรับประทานนมผงไปก่อน พอกินนมขวดไปน้องก็เริ่มจะหันมาทานนมขวดมากกว่านมแม่ ตอนนี้กังวลมากเพราะถ้าทานนมแม่นี่ภูมิต้านทานน้องจะมากกว่านมผง แต่ก็ให้น้องเนี่ยกินนมแม่ไปเดือนครึ่งกว่า
นมแม่เนี่ยก็เป็นนมที่คุณแม่ให้กับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความเหมาะสมมากกว่าอยู่แล้ว ปริมาณเกลือโซเดียมมันก็จะต่ำกว่าในนมวัวปกตินะคะ รวมถึงปริมาณโปรตีนก็เหมาะสมกับ น้องนะคะ รวมถึงชนิดของโปรตีนที่มีในนมแม่เทียบกับนมชงแล้วเนี่ย ชนิดโปรตีนในนมแม่เนี่ย มันสามารถย่อยได้ง่ายกว่านะคะ รวมถึงยังมี กากใยอาหารที่เหมาะกับแบคทีเรียในลำไส้ด้วย ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้มันก็จะย่อยใยอาหารชนิดนี้ทำให้แบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียดีในลำไส้ของเราเนี่ยทำให้น้องไม่มีภาวะท้องอืดหรือไม่มีท้องเสียนะคะ รวมถึงสามารถถ่ายได้ดีไม่มีภาวะแน่นท้องอะไรค่ะ ในเด็กที่รับประทานนมแม่เนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าในเด็กที่ รับประทานนมผสมนะคะ ซึ่งเราได้มีการทำวิจัยออกมาแล้วเนี่ยก็พบว่าเด็กกลุ่มที่รับประทานนมแม่เนี่ยมีการเจ็บป่วยทางกายน้อยกว่า ทั้งเรื่องของเป็นหวัดไอน้ำมูกทั่วไปด้วยค่ะ
เรารู้สึกว่าตั้งแต่เขากินนมแม่เขาไม่เคยที่จะไม่สบายไม่ท้องอืดท้องเฟ้อไม่คือแบบไม่เจ็บไม่อะไรเลยเรารู้สึกว่านมแม่มันมีประโยชน์เยอะหลังจากที่ทั้งที่เราก็รู้แล้วแหละเรารู้ว่านมแม่มันมีประโยชน์ยังไงบ้างแต่พอเรามาเลี้ยงลูกเองอะเรารู้สึกว่าเขากินนมเราหนึ่งก็คือมันได้ความอบอุ่นอะเขามองหน้าเราเราได้ใกล้ชิดกันอยู่กันทั้งวันทั้งคืนแล้วเขาแข็งแรงเขาเดือนกว่าแต่เขาแข็งแรงมากเขาเหมือนแบบอยากจะยืนแล้วอะหรือแบบขาเขามีแรงเยอะมากคอก็เริ่มชันขึ้นด้วยความที่แบบเวลากินเราก็จะมองหน้าเขาคุยกับเขาเรารู้สึกว่ามันได้ภูมิคุ้มกันจากนมแม่ด้วยแล้วจาก สื่อสัมพันธ์กันด้วยอ่ะ
ในช่วง 3 เดือนแรกนะครับ สิ่งที่พึงระมัดระวังให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับ หลักๆมีอยู่ด้วยกัน 3 เรื่องครับพี่มา
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการกิน ซึ่งเราก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ว่ากินนมแม่นี่แหละครับ ดีที่สุดครับ
ใช่ค่ะและเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของการนอนเรื่องที่3นั้นเป็นเรื่องของการขับถ่ายค่ะหากทำให้เป็นปกตินะคะก็จะดีที่สุด แต่ว่าหมอรุตมีคำถามค่ะหลายๆคนสงสัยว่าปกติที่ว่าคืออะไรนะคะจะต้องกินเท่าไหร่ต้องนอนอย่างไรนะคะขับถ่ายแค่ไหนงานนี้ก็เลยมีคำอธิบายของคุณหมอมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เราดูไม่ยากนะคะ เราดูแบ่งเป็น2ด้าน ก็คือดูจากลูกก็ได้ หรือว่าดูจากแม่ก็ได้นะคะ ในส่วนของลูกเราจะดูอะไรบ้าง คือ 1 น้องกินนมแล้วน้องจะต้องหลับได้นาน โดยปกติเราถือว่าเด็กที่หลับแปลว่าเด็กอิ่มนะคะ ก็คือถึงประมาณ 2-3 ชั่วโมง นอกจากนั้นดูปริมาณปัสสาวะและอุจจาระร่วมด้วยค่ะ ปริมาณปัสสาวะที่ดีนะคะ เด็กจะต้องปัสสาวะประมาณ 8-10 ครั้งต่อวัน รวมถึงอุจจาระเนี่ยก็ประมาณ 6-8 ครั้งต่อวัน แต่ถ้าในกรณีที่น้องเขาตื่นทุก1ชั่วโมงนะคะ อันนี้อาจจะแปลว่าเขาทานนมแล้วเขาไม่อิ่มนะคะ เนื่องจากนมแม่ไม่เพียงพอหรือวิธีการการให้นมยังไม่ถูกต้องนะคะ อีกอันนึงก็คือดูจากตัวคุณแม่เป็นหลักนะคะ เต้านมของคุณแม่ก่อนที่จะให้นมจะต้องรู้สึกว่าคัดตึงนะคะ เวลาให้นมกินแล้วเนี่ยนมอีกเต้าหนึ่งควรจะไหล อันนี้แปลว่าน้ำนมเนี่ยคิดว่าเพียงพอนะคะ นอกจากนั้นแล้วเวลาน้องให้นมเสร็จต่อมื้อ คุณแม่จะต้องรู้สึกว่าเต้านมนั้นคลาย แล้วก็อาการเจ็บปวดหรืออาการตึงในตอนแรกมันหายไป เวลาดูดก็เหมือนกันจะต้องรู้สึกว่าสบาย ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บเต้านมนะคะ ถ้ามีอาการเจ็บเต้านมก็อาจจะเป็นวิธีการให้นมที่ไม่ถูกต้อง หรืออาจจะเป็นที่ตัวเด็กหรือตัวแม่ก็ได้ เพราะว่าในช่วงแรกการให้นมจะต้องเป็นการปรับตัวร่วมกันระหว่างแม่และเด็กอะค่ะ
หมวยค่ะ อันนี้น้องกีตาร์ได้2 เดือนกว่าแล้ว เป็นคนที่ไม่กินหัวนมแม่เลย คือจะไม่ดูจากเต้าเลย ถ้ากินจากขวดคือเขาจะกินได้มากกว่า
ปั๊ม
ใช่
ใส่ขวด
ปั๊มใส่ขวด ข้างหนึ่งจะได้2 ออน
2 ออนนี่คือหมดเต้าไหม
หมดเต้าค่ะ พี่เคยเห็นแบบ คนแก่แบบนมยานไหม เออ จะเป็นอย่างนั้นอะเหมือนลูกโป่งแบบแฟบค่อยๆแฟบลงไปอะจากตึงๆก็แฟบค่อยๆแฟบจะกลายเป็นแบบนมเหี่ยวนมยานไปเลย
ก่อนน้องจะกินนมเนี่ยก็คือนมจะตึงตึงมากแล้วคือแบบเขาจะกินจนมันหมดเลยอ่ะมันแบบรู้สึกว่ามันแห้งไปเลยอ่ะทั้งสองข้างเลยก็คือเขาจะอิ่มพอดีคือน้องเหมือนเด็กผู้ชายเขาจะกินเยอะอ่ะแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งคือกินปุ๊บเขาฉี่เขาอึเขาบางทีเขากินจน อ้วกออกมาอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะกินอีกอ่ะเขาจะกินบ่อยมากก็คือถ้าวันไหนที่เขานอนนานๆก็จะ5 ครั้ง6 ครั้งแต่ถ้าแบบตื่นบ่อยๆหิวบ่อยๆก็เกือบ10อ่ะ กินบ่อยมาก
ตอนแรกน้องกิน2ออนนะคะพอกิน2ออนแล้วน้องจะเริ่มกินแบบงองแงค่ะเริ่มจะไม่อิ่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ลองเพิ่มมาทีละออนนะคะจนตอนนี้4ออนน้องก็กินแล้วก็น้องก็หลับก็ไม่งองแงเหมือนปกติอะค่ะ
โดยปกตินมผสมเนี่ยก็จะคำนวณง่ายๆนะคะก็คือประมาณ 5 ออนต่อน้ำหนัก 1 กิโลต่อวัน แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็แบ่งเป็นประมาณ 6-8 มื้อ ส่วนในเด็ก 3 เดือนแรกเราอาจจะแบ่งเยอะหน่อยก็คือประมาณ 8 มื้อ แล้วก็ชงในปริมาณนั้นให้เขารับประทาน ถ้าเขายังรู้สึกว่าอยากดูดต่อหรือเขายังร้องอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถชงเพิ่มได้ แล้วค่อยปรับดูว่าลูกเราต้องการนมประมาณเท่าไหร่ แล้วมื้อถัดไปเราก็ค่อยเพิ่มขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่เด็กที่กินนมได้ดีเขาก็จะอาจจะร้องนะคะถ้าเขารู้สึกว่านมนั้นมันยังไม่พอ คือในเด็กกลุ่มนี้ช่วงแรกถ้าเขารับประทานนมแม่เขาจะถ่ายบ่อยนะคะบางคนเนี่ยถ่ายได้ถึง10 ครั้งต่อวันแต่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ดูลักษณะอุจจาระเป็นหลักโดยปกติแล้วไม่ควรจะมีมูกปนนะคะอุจจาระเนี่ยจะเป็นลักษณะนิ่มบางคนเป็นลักษณะเหมือนเนื้อครีมเหมือนยาสีฟันก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะพบว่าบางคนอาจจะมีลักษณะเป็นเม็ดๆออกมาเป็นสีเหลืองทองนะคะจากในอุจจาระอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะอุจจาระที่เกิดจากเด็กรับประทานนมแม่ซึ่งเป็นปกติค่ะไม่ได้เรียกว่าท้องเสีย
คือเขาจะแบบถ่ายบ่อยมากวันหนึ่งนี่แบบเป็น10อะ เราจะสังเกตทุกครั้งว่าเวลาลูกอึออกมาเป็นสีอะไรมีลักษณะเป็นยังไงก็คือเราจะดูด้วยว่าเอ้ยเป็นสีเหลืองแล้วก็คือมีเหมือนมีกากใยนมอยู่อะไรเงี้ยคือไม่เป็นน้ำอ่ะไม่ฉี่ที่มันแบบเอ๊ะไม่ใช่อึที่มันผิดปกติ
ลักษณะอุจจาระที่ไม่ปกติในเด็กเล็กก็อาจจะมีได้ถึงเป็นมูกก็ได้นะคะบางคนมีเลือดปนนะคะบางคนมีลักษณะเป็นเลือดหยดหยดปนอันนี้ก็เกิดได้เหมือนกันถ้าในกรณีที่น้องท้องผูกมากจนกระทั่งเวลาถ่ายแล้วเนี่ย ทำให้มีการบาดของบริเวณเนื้อเยื่อบริเวณทวารหนักทำให้มีเลือดสดปนออกมาได้บางคนก็มีลักษณะเป็นเลือดเส้นๆเล็กๆนะคะอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะอุจจาระที่ไม่ปกติหรือว่าอุจจาระปนออกมามีมูกปริมาณมากอันนี้ก็ควรพาน้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ
ท้องเสียยังไม่เคยนะคะแต่น้องเคยท้องผูกอะค่ะช่วง2 เดือนแรกๆน้องจะ2-3 วันถ่ายที ถ่ายเป็นอุจจาระแข็งนะคะ ถ่ายแข็งนี้อาจจะเกิดจากนมที่สังเกตไว้อะค่ะ เพราะนมอาจจะข้นเกินไป ก็ต้องลดให้นมจางลงเพื่อที่จะให้น้องถ่ายที่เหลวลงมานิดหน่อยนึงอะค่ะ
โดยปกติที่หมอเจอบ่อยๆ คุณพ่อคุณแม่มักมาด้วยเรื่องท้องผูกเพราะว่าน้องไม่ถ่ายเราจะดูจากลักษณะอุจจาระเป็นลักษณะเป็นก้อนแข็งเป็นเม็ดหรือว่าน้องมีลักษณะว่าท้องอืดเขาร้องกวนมากเวลาที่จะต้องกินเพราะว่าเขาปวดท้อง นะคะหรือจากบางคนแล้วก็คือถ่ายแล้วมันอุจจาระแข็งมากทำให้มีการบาดของบริเวณเนื้อเยื่อก็มีเลือดสดออกมา ลักษณะแบบนี้เราจำเป็นจะต้องให้การรักษาทางการแพทย์นะคะโดยปกติแล้วเราก็จะแนะนำให้รับประทานยาระบายร่วมด้วยแต่โดยปกติแล้วในคุณแม่ที่รับประทานที่น้องที่รับประทานนมแม่ค่ะก็คือจะแนะนำให้คุณแม่เนี่ย กิน น้ำเยอะๆแล้วก็รับประทานผักผลไม้เยอะๆด้วยนะคะ ก็ในเด็กแรกเกิดช่วง 3 เดือนแรกเขาจะนอนเป็นส่วนใหญ่ช่วงตื่นเขาจะน้อยหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะนอนนานประมาณสัก 16-18 ชั่วโมงต่อวัน โดยเขามักจะนอนช่วงกลางวันน้อยประมาณสัก1 ใน 3แล้วก็ไปนอนช่วงดึกเยอะนะคะประมาณ2 ใน 3ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถจะจับเขานอนคว่ำเล่นกับเขานะคะกระตุ้นด้วยการใช้เสียงหรือใช้แสงก็ได้นะคะ
ถ้าช่วงเช้าอย่างเงี้ยถ้าตื่นสายนะก็จะไปนอนอีกทีตอนบ่าย 2จนถึง6 โมงเย็น ก็คือจะมีรู้สึกตัวบ้างอะไรบ้างแต่ก็นอนถ้าเป็นช่วงกลางคืนถ้านอนดึกๆหน่อยก็4 ทุ่ม บางวันก็5 ทุ่มตื่นอีกทีก็ประมาณ10 โมง11 โมงแต่บางวันเขาก็ตื่นเร็วถ้าวันไหนเราบอกว่ากีตาร์วันนี้ไปใส่บาตรกันนะลูกอันนั้นก็จะตื่น
ถ้านอนก็คือถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเราจะให้เขานอนหงายกับตะแคงแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยให้เขานอนคว่ำเพราะว่าถ้านอนคว่ำเนี่ยเขาจะไม่ผวาเขาจะหลับนานกลางคืนเนี่ย4 ชั่วโมงตื่นครั้งหนึ่งถ้านอนคว่ำนะแต่กลางวันเนี่ยคือเราก็แบบกลางวันนี้ลมอากาศมันดีก็คือให้เขารับลมบ้างอะไรให้เขานอนตะแคงบ้างนอนหงายบ้างให้เขาแบบเปลี่ยน อิริยาบถบ้างนอนแบบคว่ำนานๆก็อาจจะอึดอัดได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยถ้าเป็นการท่านอนเนี่ยนะคะท่าที่ปลอดภัยที่สุดในภาวะนี้ก็คือท่านอนหงายเท่านั้นนะคะการนอนตะแคงนะคะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาหรือการนอนคว่ำมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงในการที่เด็กจะเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะรวมถึงก็อาจจะเป็นหมอนหรือว่าผ้าห่มในเตียงก็เหมือนกันก็อาจจะทำให้เกิดภาวะนี้ได้เด็กก็อาจจะมีภาวะเขียวและทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะนอนในฟูกที่ค่อนข้างแข็งบริเวณเตียงเนี่ยก็คือพยายามมีของน้อยที่สุดอาจจะมีแค่หมอนหรือผ้าห่มสำหรับเขาไม่ควรมีตุ๊กตาหรือหมอนขนาดใหญ่หรือผ้าห่มเยอะๆนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวที่เราไม่พึงประสงค์ได้
เอาละครับก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าอย่างไหนที่เรียกว่าปกติและอย่างไหนที่เรียกว่าผิดปกตินะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับนำคำแนะนำเหล่านี้ลองไปสังเกตลูกหลานของเราดูนะครับ
และตอนหน้าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างพัฒนาการในทุกช่วงวัยตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนกระทั่งถึงวัย1
ครับ
ขวบค่ะ
เอาละครับเป็นพ่อเป็นแม่วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ